สำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ สังกัดกรมสรรพากร ในฐานะหน่วยงานภาครัฐ ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรสู่สังคมคุณธรรม มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม โดยใช้หลักคุณธรรมนำมาพัฒนา โดยมุ่งมั่นขับเคลื่อนสำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ ให้เป็นหน่วยงานที่ผู้บริหารและบุคลากรในองค์กร แสดงเจตนารมณ์มุ่งมั่นในการส่งเสริมคุณธรรม ยึดมั่นคุณธรรมในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงาน มีส่วนร่วมกับประชาชน และเครือข่ายคุณธรรมจังหวัดบึงกาฬ โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ยึดข้อปฏิบัติหลัก สาม ประการคือ ปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมไทย และยึดมั่นคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ภายใต้ค่านิยม ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มอบใจบริการ โดยผู้นำและเจ้าหน้าที่ในองค์กร แสดงเจตนารมณ์มุ่งมั่นดำเนินชีวิต และปฏิบัติงานร่วมกับประชาชน และเครือข่ายคุณธรรมของจังหวัดบึงกาฬ แสดงออกถึงพฤติกรรมเชิงบวก ผ่านกิจกรรม Town Hall Day ซึ่งเป็นเครื่องมือสื่อสารภายในองค์กร ระหว่างผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ร่วมกันแสดงความคิดเห็น และกำหนดทิศทางคุณธรรมเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ค้นหาพฤติกรรมพึงประสงค์ และไม่พึงประสงค์ ซึ่งกิจกรรมที่ดำเนินการขับเคลื่อนได้แก่ ข้อ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนาวัด ข้อ สอง สวมผ้าไทยใส่บาตรพระ ข้อ สาม สรงน้ำพระเทศกาลปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ ข้อ สี่ บริจาคโลหิต ข้อ ห้า No Gift Policy ไม่เรียกไม่รับประทับใจ ข้อ หก โครงการ อาร์ ดี บี เค วิถีเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว และได้มีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยผู้นำองค์กรและเจ้าหน้าที่มีการพูดคุย แลกเปลี่ยน เรียนรู้ แก้ไขปัญหาอุปสรรคร่วมกัน เพื่อปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรมในองค์กร ตามแนวคิด Agile หรือ อาร์ ดี Agile Way of Work ของกรมสรรพากร นอกจากนี้ องค์กรมีกระบวนการยกย่อง เชิดชู ส่งเสริมการทำความดี หรือบุคคลผู้มีคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น บุคคลคุณธรรม โครงการดีเด่นด้านส่งเสริมคุณธรรม โดยมีการประกาศเกียรติคุณแก่ข้าราชการผู้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ข้าราชการตัวอย่าง การดำเนินการประสบผลสำเร็จ จนส่งผลให้สำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬ ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่อง สอง ปี